ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ตัวกระเป๋าของเขาจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็คาดสีแบบนี้นะ ผ้าสีขาวก็ไม่สีขาวนะ สีออกเทาๆนะคะ แล้วก็สีดำตรงกลางเขาจะเป็นป้ายหนังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ หนังหนังเขาจะเป็นแค่ช่วงตรงนี้กับช่วงตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวหูกับสายจะเป็นหนังดำนะคะ ตัวกระเป๋าใบนี้นะคะ สามารถถอดสายได้นะคะ ลูกค้าจะถือเฉยๆก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากถือนะ สามารถสะพาย เวลาสะพายเขาก็เก็บหูได้นะคะ ถ้าลูกค้ารำคาญ เดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ตัวสายเขาสามารถปรับระดับได้นะคะ อันนี้นุ่นยังไม่ได้ปรับนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ช่องโล่งๆเลย แล้วก็มีช่องให้ฝั่งนี้หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องซิปฝั่งนี้นะคะ เอ่อ ส่วนตัวกระเป๋าของใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ความสูงของเขาประมาณแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวของเขาตรงนี้ประมาณแปดนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ของเขาประมาณสี่นิ้วนะ ตัวนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ แต่ว่าตัวกระเป๋าสตางค์ยาวใส่ไปแล้วมันจะแน่นนิดนึงนะคะ ก็คือเหมือนแบบใส่เข้าไปแล้วพอดีเลยนะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก น่ารักอะ่ะ ก็ใครชอบลองดูนะคะ หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ